สวัสดีครับ สืบจากพระวันนี้ เป็น ตอนตัดเหลี่ยมเซียนนะครับ อืม เมื่อคลิปเรียวที่ผมทำ ไว้ให้เพื่อนๆดูกันเนี่ย นะฮะ เนี่ย มันมี เอฟ ซี อยู่ท่านหนึ่งนะครับ เขา คอมเมนต์เข้ามาถามนะ อืม เนี่ยเกี่ยวกับ เกี่ยวกับปิดตาเนี่ย วัดเครือวันเนี่ย เนี่ยองค์เนี้ย ผมเคยทำคลิปลงไว้แล้วนะครับ อืม แล้ว คอมเมนต์เนี่ยมันก็เด้งขึ้นมานะ เออ ผมก็อ่าน เขาบอกว่า ปิดตา วัดเครือวันองค์เนี้ย ใช่วัดเครือวันหรือว่าเป็นของหลวงปู่ภู กันแน่นะครับ เพราะว่าเขาไปให้เซียนดูเนี่ย เซียนบอกว่าเป็นหลวงปู่ภูนะ เออ อ่า ถ้าเพื่อนๆไปศึกษาเนี่ย มัน มันคนละอย่างกันเลยนะครับ หลวงปู่ภู กับ วัดเครือวันเนี่ย พระปิดตาองค์เนี้ยเป็นของวัดเครือวัน วัดเครือวันเป็นผู้จัดสร้างนะครับ อืม จัดสร้างโดยท่านเจ้าคุณวิเชียรนะครับ หรือเจ้าวาดนะ เนี่ย ผมลงไว้ให้เพื่อนๆเนี่ย ไม่ต้องกลัวเลยนะ สิ่งที่ผมลงให้เนี่ย คือเป็นความจริงนะครับ เป็นความจริงแท้แน่นอนนะ เออ สิ่งที่ผมลงให้เพื่อนๆดูเนี่ย อืม ถ้าไหนผมไม่มั่นใจผมจะไม่ลงเลยนะครับ ไม่ลงเด็ดขาดนะ เออ เนี่ย ปิดตาองค์เนี้ยผม ย้ำนะครับ ย้ำเลยนะ ปิดตาองค์นี้เป็นปิดตา วัดเครือวันนะครับ จัดสร้างโดย ท่านเจ้าคุณวิเชียร นะครับ รุ่นเสาห้าปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า นะ ผมยังไม่เกิดเลยนะ รุ่นนี้ ผมยังไม่เกิดเลยนะครับ เคยเล่าให้ฟังแล้วนะ ผมได้อนุเคราะห์มาจาก คุณอาร์มออนเดอะเวย์นะครับ เขาเอามาให้ผมนะ องค์เนี้ย เออ มันเป็นของคุณแม่เขานะ ใส่ไว้ในตะกร้าขายของนะครับ ลักษณะองค์นี้เขาคุกลัก คุกลักปิดทองนะ เนี่ย ลงรักปิดทองนะครับ เก่านะ แล้วก็มีอักขระซ่อนอยู่ตามองค์พระเนี่ยเต็มไปหมดเลยนะครับ มาเป็นการบ่งบอกว่า เป็นลักษณะของเกจิ ที่มีความรู้นะ เนี่ย อืม เนี่ย โอเคนะครับ อ่าเขาบอกว่าเซียนบอกเขาว่าเป็นหลวงปู่ภูทำไมถึงบอกว่าเป็นหลวงปู่ภูเนี่ยผมเคยบอกแล้วว่า ในวงการพระเครื่องเนี่ยมีทั้งเซียนดีและก็เซียนไม่ดีนะเออคุณเจอเซียนดีคุณก็โชคดีไปนะครับคุณเจอเซียนไม่ดีนะคุณก็ไปเลยนะคุณออกทะเลเลยนะ เออเพราะว่ามันมีเล่ห์เหลี่ยมนะครับมีกลโกง เขาเรียกกลยุทธ์แล้วกันอ่ะผมไม่เรียกว่ากลโกงแล้วกันนะ อ่าพูดผิดพลั้งเนี่ยผมขออภัยด้วยนะ แล้วก็ผมขออภัยล่วงหน้านะครับสำหรับเซียนนะครับไม่ว่าจะเป็นเซียนห้างเซียนแผงต่างๆนะครับ ทั่วประเทศไทยนะมันมีทั้งดีทั้งเซียนดีแล้วก็เซียนไม่ดีนะครับ เซียนดีคนไหนผมขอชื่นชมนะผมขอชื่นชมนะครับเซียนคนไหนไม่ดีนะครับคุณต้องปรับปรุงนะครับ ยุคสมัยนี้เขาไม่เอาเล่ห์เหลี่ยมมาแข่งกันแล้วนะเขาเอาความจริงใจแข่งกันนะเออ คุณใช้ความจริงใจหาพระใช้ความจริงใจซื้อพระเนี่ยสักวันหนึ่งคุณจะต้องได้ลูกค้าที่ดีแน่นอนนะครับ อืม สมัยเนี้ยคุณแข่งขันกันด้วยความจริงใจดีกว่านะ เพราะว่ามันทันกันหมดแล้วนะครับเล่ห์เหลี่ยมต่างๆเนี่ยยุคสมัยนี้มันทันกันหมดแล้วนะครับ เขารู้กันหมดแล้วนะโซเชียลเนี่ยไปถึงไหนแล้วนะครับ เล่ห์เหลี่ยมต่างๆเนี่ยต้องไม่จำเป็นเนี่ยอย่าเอาออกมาใช้เลยนะเออ มันไม่มีประโยชน์อะไรนะตรงกันข้ามมันจะทำให้คุณหมดความน่าเชื่อถือนะครับ แล้วสุดท้ายก็ไม่มีใครเข้าหาคุณนะเออ เนี่ย บอกไปหลอกเขาว่าหลวงปู่ภูเนี่ยเพื่ออะไรครับอืม ให้เขาหลง กดราคาให้มันต่ำลงไปเขาเขาก็ไม่รู้เขาก็หลง เนี่ย มันมีหลายเล่ห์หลายเหลี่ยมนะครับในตอนแรกนะผมไม่ผมไม่มีความรู้เกี่ยวกับพระพระเครื่องเลยนะอันนี้ผมสารภาพตรงๆนะผมไม่มีความรู้เลยนะครับ ผมบริสุทธิ์เลยนะผมเข้าไปในวงการเนี่ยผมก็ไปเล่าเรื่องราวให้เขาฟัง หน้าตาซื่อๆเลยเพราะผมไม่รู้นะว่าเล่ห์เหลี่ยมในวงการพระเนี่ยเขาเป็นยังไงตอนนั้นนะครับ ผมก็เล่าความจริงไปอย่างนั้นอย่างนี้เออผมได้พระมาอย่างนั้นได้พระมาอย่างนี้ บางคนหัวเราะนะเขาคิดว่าเราแต่งเรื่องเนี่ยมันไม่ใช่นะครับผมก็งงนะทีแรกว่าทำไมเขาหัวเราะเราเราเล่าความจริงให้เขาฟัง ทำไมเขาหัวเราะเราเขาคิดว่าเราแต่งเรื่องนะครับเพราะว่าในวงการพระมันมีการแต่งเรื่องกันมานานแล้วนะ แต่งเรื่องเพื่อที่จะขายพระนะครับมันมีวงมันมีเรื่องราวแบบนี้มานานมากนะผมก็ไม่รู้นะทีแรกอะหลังๆมาผมเริ่มรู้แล้วเออ จริงๆแล้วความจริงที่เราเล่าไปเนี่ยบางคนเขาไม่เชื่อนะ เออเพราะเขาเจอเรื่องราวหลอกลวงมาเยอะแล้วนะครับเขาไม่เชื่อนะ พอเจอคนเล่าความจริงเข้าเขาก็ไม่เชื่อแล้วนะครับเพราะเขาคิดว่าเป็นการแต่งเรื่องเออ ผมก็เลยเริ่มเริ่มเริ่มระวังตัวเองนะครับ เริ่มศึกษาเริ่มรู้เหลี่ยมต่างๆในในวงการพระ โอเคนะ มีมีทั้งมีทั้งเซียนดีแล้วก็เซียนไม่ดีนะครับเราต้องเลือกเอานะครับเลือกเอานะเนี่ย ผมแล้วผมเชื่อนะผมเชื่อเลยว่าถ้าเซียนดีเนี่ยคุณซื้อพระด้วยความจริงใจเนี่ย คุณจะได้ลูกค้าที่จริงใจต่อคุณนะครับแล้วคุณจะได้ในราคาที่ดีด้วยนะครับเพราะเขาเชื่อใจคุณนะคุณได้ใจเขาเมื่อไหร่นะครับ คุณได้พระราคาถูกแน่นอนนะครับ ผมเชื่อนะผมเชื่ออย่างนั้นนะโอเคนะเนี่ย เล่ห์เหลี่ยมต่างๆในวงการพระเนี่ยเซียนพระเนี่ยเยอะมากนะครับอืมเขาเรียกว่ากลยุทธ์เออเขาเรียกกลยุทธ์ อืมเขาเรียกกลยุทธ์นะครับ อืมมีกันทุกคนนะครับ เล่ห์เหลี่ยมเนี่ย แต่ถ้าไม่จำเป็นผมไม่อยากให้เอาออกมาใช้นะมันไม่มีประโยชน์นะ เออ ความจริงใจจะดีที่สุดนะครับสำคัญที่สุดนะคุณเชื่อผมเหอะนะครับ เราใช้ความจริงใจสมัยนี้มันทันกันหมดแล้วนะครับ มันไม่เหมือนสมัยก่อนนะเออ มันไม่เหมือนสมัยก่อนนะครับที่ เราจะหลอกจะลวงใครยังไงก็ได้นะเพราะว่าเราไม่เขาไม่เห็น เออเขาไม่เห็นเขาก็ไม่รู้เลยไม่มีใครมานั่งบอกเขา แต่สมัยเนี้ยโซเชียลเนี่ยใน YouTube เนี่ย คุณเข้าไปเนี่ยคุณรู้เหลี่ยม รู้เหลี่ยมทุกเหลี่ยมเลยนะครับของเซียนพระนะ มันดักทางกันถูกหมดแล้วนะครับความจริงใจเนี่ยดีที่สุดเชื่อผมนะครับ อ่า เนี่ย บางคนเนี่ยขึ้นไป ขึ้นไปตามห้างตามอะไรเนี่ย หวังว่าจะจะขายพระราคาได้ราคาตามตามท้องตลาด นะครับ แผงแรกอ่ะรู้กันกับแผงสองแผงสองรู้กันกับแผงสามแผงสามรู้กันกับแผงสี่ นะครับสะกิดสะกิดส่งซิกกัน พระราคาสองหมื่นไปมาเหลือเจ็ดพันหกพันเนี่ยมีนะครับ เออคุณไปแผงแรกแผงแรกแกล้งไม่เอาบ้างบ่ายเบี่ยงบ้าง สวดพระตรงนั้นตำหนิตรงนี้บินอ่ะ อ้าวคุณก็หวังจะได้ราคานั้นไม่ได้แล้วแผงแรกไม่เอาเอาไปแผงที่สองเขารู้กันนะครับ เขารู้กันเขาก็กดราคากดราคาสุดท้ายกำไรที่มันเป็นส่วนต่างเขาก็แบ่งกัน อ่ามันก็มีนะครับแบบนี้เออเพราะฉะนั้นเราต้องเราต้องเข้าหาเข้าถึง เซียนพระที่เขา เขามีความจริงใจซื้อพระตรงไปตรงมานะครับ อืม ทำการค้านะครับผมยึดหลักความจริงใจอันดับแรกเลยนะ กำไรเนี่ยไว้ที่หลังเลยนะ เออ กำไรเนี่ยผมเอาไว้ที่หลังก่อนเลยเอาความจริงใจก่อนนะครับ ถ้าเราจริงใจเนี่ยเราได้เราได้ เราได้ใจเขาแล้วเนี่ย เดี๋ยวเขาก็มาหาเราครับ พระดีๆก็จะมาหาเราตลอด เนี่ย โอเคนะ เนี่ยแล้วก็เล่นพระผมเคยบอกแล้วว่าอย่า เล่นพระอย่าใช้หูเด็ดขาดเลยนะครับ อ่า เราศึกษานะผมแนะนำนะครับแนะนำให้คุณเนี่ยศึกษา ศึกษาตัวเองเบื้องต้นก่อนนะ คุณต้องศึกษาด้วยตัวเองเบื้องต้นก่อนนะครับก่อนที่คุณจะไปถามใครนะ เราต้องมีความรู้พื้นฐานก่อนนะเออ เสร็จแล้วเราก็ไปถามเพื่อเพิ่มความมั่นใจนะครับ เนี่ยอย่างเขาบอกพระองค์นี้เนี่ย อ่าไม่ใช่วัดระฆังนะครับเป็นวัดนั้นวัดนี้อ่า แต่เราศึกษาแล้วเราดูแล้วว่านี่คือวัดระฆังนะครับ ว่านี่คือวัดระฆังเรามั่นใจแล้วว่าวัดระฆังนะครับเพราะเราศึกษามาเบื้องต้นแล้วแต่เขาบอกไม่ใช่อ่ะ คนที่อยู่ต่อหน้าตรงหน้าเราบอกไม่ใช่ไม่ใช่นะครับเพื่ออะไรครับ เขาจะกดราคาให้มันต่ำลงมาเออจะกดราคาให้มันต่ำลงมาแต่เรามั่นใจแล้วว่าใช่ เออเราก็ต้องนิ่งๆไว้ก่อนนะครับอืมนิ่งๆไว้ก่อนนะ อ่าแล้วก็ดูว่าเขาออกแนวไหนนะครับเออเราต้องมีพื้นฐานความรู้ก่อนนะ ผมเคยบอกแล้วว่าสิ่งสำคัญที่สุดไม่ใช่คำพูดนะครับไม่ใช่คำพูดนะ พระจะแท้ไม่แท้พระจะใช่ไม่ใช่เนี่ยอยู่ที่องค์พระเขานะครับ อยู่ที่องค์พระเขานะ คุณจะเป็นเซียนมหาเซียนเป็นเทพมหาเทพ อะไรก็แล้วแต่นะไม่ใช่นะไม่ใช่ประเด็นเลยนะคำพูดเขาไม่เกี่ยวนะครับ อืมมันอยู่ที่องค์พระนะแต่องค์พระแท้คือพระแท้ครับ คำพูดเขานี่ไม่เกี่ยวเลย นะครับ หลักสำคัญเลยเราต้องมีพื้นฐานนะครับมีพื้นฐานความรู้ในเรื่องพระนะ อืม อย่างผมเนี่ยถ้าผมถนัด เกี่ยวกับเนื้อปูนเนื้อผงเนี่ยเออผมก็ถนัด ผมมีนะครับผมก็จะเก่งในในด้านนี้จะรู้ในด้านนี้นะอาจจะไม่ได้เก่งมากมายอะไรแต่ก็รู้นะครับ ก็หลอกผมยากนะ แต่ถ้าเหรียญเนี่ย เหรียญเนี่ยผมต้องมีอ่า อ่าบางวัด เกจิบางท่านบางองค์บางวัดเนี่ยผมก็ไม่ได้รู้นะผมต้องมีก่อนนะครับผมถึงจะรู้นะ เออว่าอันนี้แท้ ตำหนิอยู่ตรงไหนตรงไหนตรงไหน เราก็ต้องมีด้วยนะครับถ้าเราไม่มีเนี่ยบางทีผมก็จะไม่ยุ่งเลยนะครับอะไรที่ผมไม่ถนัดผมจะไม่ยุ่งเลยนะครับไม่เอาเลย นะครับนอกจากเรามีเราถนัด แล้วเซียนนี้ก็ไม่ได้เก่งทุกเรื่องทุกองค์ทุกวัดนะครับอืมเขาก็เก่งเฉพาะวัดเฉพาะด้าน นะครับแล้วมันจะเกิดความชำนาญนะครับถ้าเราเก่ง เฉพาะด้านเนี่ย เก่งเฉพาะรุ่นเฉพาะด้านเนี่ยเราจะมีความชำนาญนะครับมีความชำนาญมากเลยแล้วเราจะบอกทุกคนได้หมดเลย นะครับ เนี่ย ถ้าเราชำนาญเนี่ย เนี่ย ขอแค่เรามีความชำนาญเฉพาะด้านเนี่ยเราจะยิ่ง เก่งนะครับ บางคนก็จะเก่งทุกอย่างเลยมันก็ไม่ได้นะ มันก็ต้องเก่งเป็นบางเรื่องนะครับ เก่งอย่างผมเนี่ยอันไหนที่ผมไม่ถนัดไม่รู้ผมก็บอกเลยผมไม่รู้ไม่ถนัดนะครับผมถนัดเฉพาะเรื่องเฉพาะที่ผมมีนะ อ่ะเห็นไหมอ่ะ สรุปนะครับเกี่ยวกับวงการเซียนวงการพระเครื่องนะ อืม เล่ห์เหลี่ยมในวงการพระเครื่องเนี่ยเล่ห์เหลี่ยมเยอะนะครับเล่ห์เหลี่ยมเยอะนะเราต้องเจาะหา เซียนที่ดีๆให้ได้นะครับ เจาะหาเซียนที่ดีให้ได้นะ เนี่ย พิมพ์คะแนน เจ ดี นะครับพิมพ์คะแนน เจ ดี นะ โอเคนะครับ เราต้องมั่นใจใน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 พระของเราก่อนนะครับความมั่นใจตรงนี้ต้องมั่นใจก่อนนะ เออ แล้วก็อาศัยถามเนี่ยอีกสัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ ไม่งั้นเราจะโดนเขาหลอกนะครับ โอเคนะครับ ฝากไว้นะครับเกี่ยวกับเล่ห์เหลี่ยมในวงการพระเล่ห์เหลี่ยมของเซียนพระนะครับ อืมความจริงใจสำคัญที่สุดนะผมบอกแล้วว่าคุณจะมั่นคงคุณจะยั่งยืนในวงการพระได้นะคุณต้องมีความจริงใจนะ ถ้าคุณไม่มีความจริงใจเนี่ยเล่ห์เหลี่ยมเยอะเนี่ย ผมว่าคุณจบไม่สวยแน่นะครับเพราะว่ายุคนี้มันเร็วนะครับการแชร์เนี่ยเร็วมาก นะครับแล้วคุณจะมั่นคงแล้วคุณจะยั่งยืนเลยถ้าคุณใช้ความจริงใจ ยืนอยู่ในวงการพระนะโอเคนะครับผมฝากไว้เท่านี้นะสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ